สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ถึง 16 สิงหาคม อันนี้เป็นคลิปความรักประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ มาดูกันว่า เริ่มก่อนเลยที่คนมีคู่นะ มาดูกันว่าความรักเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ 6 ไม้เท้า เด็กถือถ้วย The Lover นะคะ 6 ถ้วยนะคะ ความรักถือว่าดีนะ คนมีคู่ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเดี๋ยวก็ คืนดีกันแน่นอนเนาะ แล้วก็ความรักแบบ เหมือนเดือนนี้โรแมนติกมากๆเลย อาจจะเหมือนไม่ได้เจอกันมานานหรือเปล่า พอมาเจอกันในเดือนนี้นี่แบบ หวานสวีทเวอร์เลยนะคะ ในเรื่องความรักนะ แล้วก็ใครที่ แต่งงานแล้วอยากมีน้อง เดือนนี้ก็มีโอกาสนะ ที่จะมีน้องเนาะ <coughs> ก็ถ้าใคร อยากมีก็เดือนนี้ พร้อมมาทีเดียวนะคะ โอเค ถือว่าความรัก ดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ใครอยากมีลูกก็ได้ มีโอกาส คือไพ่ คือตอนแรกว่าจะทายเพศลูกไง แต่มันก็ขึ้นว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายแหละ ซึ่งแบบว่า <laughs> ไม่ทายก็ได้เนาะ เพราะก็มีอยู่เท่านี้แหละ ไม่เพศหญิงก็เพศชาย แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ เป็นเด็กที่น่ารักอะ เป็นเด็กอภิชาตบุตรมาเกิดนะ น้องผู้หญิงก็น่ารักเหมือนกันนะคะ <laughs> พูดทำไมเนาะ โอเค ต่อมามาดูกันที่คนโสดนะคะ ว่า เดือนนี้จะได้สละโสดไหมนะ ไพ่พระนะคะ มาถึงก็ไพ่พระเลยทีเดียว 10 เหรียญนะคะ 8 ดาบ <coughs> Magician นะคะ เดือนนี้ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณถูกใจ เรียกว่าได้ เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งอะ หรือบางคนจะได้เจอคนอายุมากกว่านะ ที่ดูแลเราได้อบอุ่น อย่างนี้นะ แต่ก็ ถามว่า เดือนนี้เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นพูดคุยกันดีกว่า เพราะดูคุณยัง เรียกว่ายังกลัว หรือมีปัญหาฝังใจอะไรกับรักครั้งเก่า หรือยังไม่กล้าแบบเดินหน้าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ลองเปิดใจดู ถือว่าคนที่เข้ามาก็โอเคทีเดียวนะ อายุมากกว่าแล้วก็ดูมีฐานะด้วยนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ <coughs> ต่อมา คนที่เราไปแอบชอบเขาจะสมหวังไหมนะคะ มาดูกัน 3เหรียญ Justice นะคะ โอ้2ถ้วย เด็กถือไม้เท้านะคะ ใครที่ไปแอบชอบเขาอยู่นะ ถ้าคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วนะคะ เหมือนได้เริ่มคุยนะ โอกาสที่คุณจะสมหวังมีสูงมากๆ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ หรือบางใครที่ บางคนที่ยังไม่ได้เริ่ม ก็ลอง ให้มีแม่สื่อแม่ชักคอยช่วยดู มีคนคอย support เราอะไรเงี้ย ให้ช่วยเรา ให้คุยกับเขา หรือได้ติดต่อเขาอะไรเงี้ย ลองดูนะ โอกาสสมหวังมีสูงมากๆทีเดียวนะคะ ยินดีด้วยล่วงหน้า ใครไม่กล้าบุกก็นั่นแหละ หาแม่สื่อแม่ชักมา โอกาสสมหวังมีสูงนะคะ ต่อมาคนที่ทะเลาะกัน คนที่เป็นแฟนที่ทะเลาะกันนะ มีโอกาสที่จะมาคืนดีกันไหมในเดือนนี้นะคะ อัศวินเหรียญ The Fool เด็กถือเหรียญ 10ไม้เท้า โอกาสที่จะได้มาคืนดีกันมีนะคะ โอกาสสูงมากๆเลย แต่ประเด็นเนี่ยกลับมาคืนดีกันแล้วก็ ต้อง เขาเรียกว่าอย่าทำให้ปัญหามันกลับมา โอกาสที่คุณจะทะเลาะกันต่อมีสูงเหมือนกันนะ เหมือนผ่านไปสักพักนึงแล้วก็มาทะเลาะกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนะคะ โอเค ต่อมาคำถาม สุดท้าย คนที่รอคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมนะคะ มาดูกัน Judgment นะคะ อัศวินถ้วย อัศวิน ดาบ ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่ว่าโอกาสที่จะได้กลับมาติดต่อสื่อสารคุยกันมีนะคะ มีโอกาสมากๆ แต่ดูแล้ว เหมือนมีเหตุผลบางอย่าง มีความลังเลว่าจะไปต่อดีหรือไม่ไปต่อดี บางคนอาจจะเจอแบบเขากลับมาก็จริง แต่เขามีแฟนแล้ว หรือมีครอบครัวไปแล้ว ก็เลยแบบมันไปต่อไม่ได้ หรือบางทีก็รู้สึกว่ากับบางคนอาจจะกลับมาก็จริง แต่มันแบบ ก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะไปต่อดีไหม หรือบางยังกลัวความรักครั้งเก่าอยู่ หรือปัญหาเก่าๆที่ตามมาอยู่นะคะ ในเรื่องนี้ก็ ลองไปดูหน้างานเอาว่าปัญหาของเราเป็นแบบไหน จะไปต่อได้ไหม หรือไปต่อดีไหม หรือทำยังไงนะคะ ก็โอเคก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ